ฮัลโหลทุกคนกับรุ่นที่สวยน่ารักหวานที่สุดแห่งปีนะคะ คอลเลกชัน Valentine Limited Edition นะคะ ที่มี 3 รุ่น Limited โดยวันนี้เราจะเปิดกันที่ The Kiss นี
ใช่ค่ะ
่
แล้วก็ความพิเศษของ The Kiss นะคะ แน่นอนว่ามันไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะคะ เนื่องจากโลโก้จะเป็นลายปักกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้า ส่วนด้านหลังเราจะมี Triple Heart 3 อันนะคะ
หัวใจ 3 ดวง
3 ดวงลูกค้าสามารถสะพายฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เป็นด้านที่ 1 แล้วก็สะพายฝั่งนี้ก็ได้เป็นด้านที่ 2 คือเราคิดมาให้แล้วว่าลูกค้าแบบว่าซื้อใบเดียวจะได้คุ้มค่าไปเลยสะพายได้ 2 แบบ
ใช่อันนี้สะพายอีกด้านหนึ่งให้ดู มันก็จะเป็นแบบมินิมอลมินิมอล
เห็นไหม
แต่มันก็ไม่ได้เหมือนเราสะพายกระเป๋ากลับด้าน เพราะตรงเนี้ยมันมีเหมือน Triple Heart อยู่ ซึ่งหลายๆคนมองก็จะ เฮ้ย ยี่ห้อ Triple Heart หรือเปล่า แต่ว่าเราสะพายกลับมาปุ๊บก็เป็นโลโก้ Hadara ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วอย่างดีไซน์ของรุ่นเนี้ย
คุ้ม
มันจะเป็นจีบจับที่เหมือนตัว V เนาะพี่นก เปรียบเสมือนแบบวาเลนไทน์
ใช่ วาเลนไทน์
อ่ะ
น่ารักจริงๆมาดูกัน
น่าจะอยากเห็นช่องกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูช่องจัดเก็บของน้อง The Kiss กันดีกว่านะคะ ในรุ่น
นี่
Limited Valentine ของเราปีนี้ มา
ช่องอยู่ในนี้นะคะ
ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีกันอีกรอบ สีจะมี 4 สีนะคะ
มา
นี่จะเป็น 2 โทนสีสว่างเนาะ
ใช่ มาเดี๋ยวเราไปแขวนข้างหลังให้
อ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะ มาดูกันค่ะ รุ่นนี้สายจะเป็นแบบว่าสายยาวนะคะ เป็นรุ่น cross body นะคะ เพราะว่าไซส์น้องน่ารักน่ารักกำลังดี จะเป็นสายยาวสายนี้สามารถถอดออกได้เวลาเก็บไม่ใช้งานนะคะ ฝากหน่อยอ่ะ มาดูในส่วนของช่องซิปด้านหน้ากันนะคะ ซิปด้านหน้าตรงนี้นะคะ เปิดมานะคะ โอ้ จะเป็นช่องที่สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือพี่นกใส่ได้พอดี
อันนี้ใส่
นี่
iPhone พร้อมเคสได้นะคะ
iPhone พร้อมเคสเพราะว่าด้านหลังอ่ะ อันนี้ใส่ได้ไหม ไหนดูซิ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นช่องของ mini wallet ค่ะทุกคน
รุ่นนี้จะมี wallet ในตัวนะคะ
ใช่ เพราะว่าเราคิดมาแล้วว่าใบเล็กๆ อย่างเงี้ยเราไม่อยากให้ลูกค้าพกกระเป๋าสตางค์เพิ่ม แต่ถ้าจะพกเพิ่มก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันตรงเนี้ยพื้นที่ตรงกลางเราก็จะเหลือเยอะขึ้นนะคะ เก็บของได้มากขึ้น แต่ใดๆตรงนี้คือจะใส่เป็นแบบ wallet ไปเลยก็ได้ หรือจะใส่เป็นคีย์การ์ดก็ได้นะคะ ตรงนี้สามารถใส่เงินสดพับครึ่งได้เนาะ
ความจริงเงินสดอะใส่ไว้ตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะนิ้ง
ใช
แล้วตรงนี้ก็พับใส่สลิปอะไรก็ได้
่
เพราะว่ามันใหญ่ใหญ่พอที่จะใส่ตัวสมุดบัญชีได้เลย
หรือว่าจะใส่แบบการ์ดเยอะๆไปเลยก็ได้นะคะ ก็คือมีฟังก์ชันของ mini wallet อยู่ภายใต้ Triple Heart ของเรา ส่วนด้านหน้านะคะ เนื่องจากน้องไซส์ไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วตรงนี้เราให้ลูกค้าใส่มือถือแบบหยิบใช้ง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางก็ได้ แต่ว่าข้างหลังมีข้างในมีช่องเก็บ cosmetic อีกเนาะ แน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันให้มาแบบ แน่นๆเหมือนเดิมนี่นะคะ
อุ้ยใส่ร่มได้เลยเหรอนิ้ง
อันนี้จะเป็นร่มพับขนาดพกพา สามารถใส่ได้ค่ะ ร่มประมาณขนาดนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงแล้ว ฝนเริ่มตก อยู่ดีๆ ฝนก็ตกในฤดูนี้
ใช่
สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้นิ้งใส่ไปพร้อมกล่องแว่นเลย อย่างที่บอก อ่ะ ตรงนี้ฝั่งนี้จะมีช่อง Zip Safety นะคะ ช่องใส่ลิปสติก 3 แท่ง อย่างที่บอกไม่ต้องลิปสติกก็ได้ concealer stick นะคะ ยาดม ยาหยอดตาน้ำหอมแท่งสามารถใส่ได้หมดเลยเนาะแล้วก็มีช่องใส่ตลับเครื่องสำอางซิป safety หมุนมาด้านข้างตรงนี้ ใส่กระปุกยาดมได้หรือว่าใส่เป็นกุญแจรถได้นะคะ เสียบไว้ตรงนี้เลยความหนาได้พอดี แล้วหมุนมาอีกฝั่งนี้ก็จะมีช่องล้วงอเนกประสงค์2ช่องเนาะ
ใส่ power bank ได้
ใส่ power bank ใส่ยาใส่สายชาร์จได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงกลางนะคะ ความหนาของเขาตรงนี้อย่างที่นิ้งบอกมันสามารถใส่เนี่ยกล่องแว่นกล่องยาล่มพับขวดน้ำคันเล็กๆได้เลย เพราะว่าน้องเนี่ยฐานเขาจะมีความอยู่ทรงมากนะคะ
เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องฐานนิดนึงนะคะ ฐานอยู่ที่ 4.5 นิ้วเลยนะนิ้ง
4.5 นิ้ว 10 เซน
คือ ใบเล็กๆแบบนี้
ใบเล็กๆแต่ฐาน 10 เซน
เรารู้ว่าแบบลูกค้าบางคนอยากใช้ใบเล็กแต่กลัวว่ามันจะไม่จุนะคะทำยังไงให้มันจุฐานต้องกว้าง
ใช่
นะ
อันนี้คือฐานนะคะ จริงๆ กว้างเกือบจะเท่ากระเป๋าไซส์ M ปกติเลยเนาะ
ใช่
มันเลยได้ทรงที่แบบสวยน่ารักแบบนี้ไงอะ
ใช่ แล้วข้อดีของรุ่นนี้นะคะ คือจะเห็นได้ว่าข้างในมันใส่ของเยอะแล้วแต่เห็นไหมว่ามันไม่ทรงมันยังสวยยิ่งใส่แน่นยิ่งสวยแล้วมันไม่เป็นท้องช้างเลย
ทรงสวย ใช่ค่ะ แล้วก็มันเป็นใบที่มันเป็นไซส์ S นะที่นิ้งว่ามันทั้งสวยทั้งคล่องตัวแล้วก็ up look การแต่งตัวให้ดูดีมากนะคะ เพราะว่าดีไซน์น้องอ่ะนิ้งว่าเอาเลย จริงๆคอลเลกชันวาเลนไทน์ที่เราก็คงไม่ได้บอกว่ามันเป็นสำหรับสายลุยเนาะนิ้งบอกเลยว่ายังไงก็ต้องแบบสาวสายหวานสาวสายมินิมอลอ่ะใช้ไป up look ได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วย detail ที่แบบลงตัวมากคือไม่น้อยไม่มากจนเกินไป คือสะพายด้านนี้ก็จะมี detail ลายปักลายเย็บเนาะโลโก้กุหลาบ
ใช่สวย
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบมินิมอลเป็นลายปัก Triple Heart หัวใจ 3 ดวงที่มาเฉพาะในรุ่น Limited Valentine เท่านั้นนะคะเดี๋ยวดูสีอื่นบ้าง
ค่ะแล้วในรอบนี้เราทำมาด้วยกัน4สีนะคะสีที่นิ้งถืออยู่เนี่ยจะเป็นสี salmon pink นะคะเป็นสีชมพูโอ้
ไม่ใช่สีมอคค่ามูส
mocha mousse I'm sorry I'm sorry
ตาบอดสี แล้วมอคค่า salmon pink เราหายไปใด
salmon pink อยู่นี่ salmon pink อ่ะไม่เป็นไรเมื่อกี้อันนี้จะเป็น mocha mousse salmon pink จะเป็นอันนี้
มอคค่ามูส มา salmon pink เดี๋ยวนี้สะพายให้ดูมา
แต่ นี่ salmon pink จะเป็นตัวนี้นะคะ
หรือพี่นกจะสะพาย salmon pink
เดี๋ยวนกสะพายสีเข้มให้ดูก็ได้
อ่ะได้อ่ะ
อ่ะ
สีไล่จากอ่อนไปเข้มแล้วกันเนาะลูกค้าจะได้เห็นชัดๆนะคะ
ได้เลย
อันนี้จะเป็นสี salmon pink นะคะ สีที่อ่ะ สีเหมือนฉากของเราเลย แล้วก็ดอกไม้ข้างห่ลัง
ใช น่ารักตะมุตะมิ
น่ารักคือไซส์และสังเกตไหมไซส์เขาจะเป็นทรง slope ขึ้นเวลาเราสะพายมามันทำให้เรามีส่วนทรงองค์เอวมากขึ้น แล้วก็
ใช่
ความโค้งตรงเนี้ยมันรับกับช่วง body เราพอดีทำให้มันไม่อึดอัดไม่เถอะทะไม่ตันเลย อันนี้ปรับสั้นสุดนะคะ มันสามารถปรับยาวกว่านี้ได้นะ
ปรับยาวได้
และสายสะพายนุ่มไหล่เพื่อสุขภาพ นิ่มเบาสบาย
ค่ะแล้วราคารุ่นนี้จะบอกว่ามันน่ารักมากนะคะราคาอยู่ที่
นี่ ใช่
2,390 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ
ใช่
cross body ไซส์นี้นะคะฐานกว้างประหนึ่งว่าเป็นกระเป๋าไซส์ M เลยจุของนกเชื่อว่าใกล้เคียงกับกระเป๋าไซส์ M หลายๆใบในขณะที่มันน่ารักมันพอดีมันไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปสะพายออกมาสวยมากและเป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
limited ค่ะ